นี่เกาะฝั่งนู้นได้เลยเกาะได้ปะ เออกดหมูได้แล้วสวยสวยเอา
กดแล้วนี่ไง <laughs> กูรีบกัดหมูหน่อยกูรีบ
มึงอันนี้อะไร อะไร อะไร วะ
<laughs> ตัวไหล
โอ้ นี่มันคืออะไรเนี่ยเพื่อนหมูอยู่นู่น กูออกแล้วโอ้ย
นี่ไงมาแล้ว
มันวิ่งไปเร็วมาก
คุณลงไปข้างหน้าก็มีเออีกเฮ้ยอ่ะคุณทีเล็กมา
อะไร ว้าย
อัลโหลตัวโต
เอ้าขอโทษขอโทษขอโทษคุณเราแยกไม่ออก
<laughs> คนเดียวเราก็คิดว่าทีเล็ก กูอยากกินกวางอ่ะมึงกดข้างๆนึงกูจะเข้าอีกข้างนึง
เข้าข้างนู้น
สวยเพื่อนสองคนกดหมูได้
<laughs>
<laughs> หมูไปนู่น
มึงกูว่าปล่อยไหมวิเสียงกวางปะ
โอเคโอเคปล่อยเอาปล่อยไป